สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ เอายายมา ตัดผมที่บ้านหลังนี้ เพื่อนเป็นช่างตัดผมค่ะ เห็นไหมมีช่างส่วนตัวด้วย วันนี้มา
Oh.
And then all the others left,
บ้าน เพื่อนค่ะ แล้วบ้านเพื่อนเขาก็อยู่ติดกับ
Uh,
and he was left with these guys.
เอ่อ สระน้ำ นะดูสิ
Now he's just kind of
oh.
น่ารักอ่ะ
adopted these. There's about five or six ducks there that he,
เออ
But they're not that big at all.
เราอยู่แถวทะเลทรายได้เห็นอะไรแบบนี้นะสวย
what, the ducks?
No, no, the goose.
มากเลย เอ้
Uh, he's pretty good size.
ย so cute อ่ะ
He's an
Really?
so cute
average size. Yeah, if he got up here on top, you'd see. He's average size.
อันนี้ก็ คือสนามกอล์ฟที่ลุง มาตีทุกวันทุกวัน
I miss I miss when the pond looked nice and clear.
Those are so dirty. You should probably go outside and take it.
It's okay. Right now outside is like a hundred egg, right?
This is.
I think I'm lucky to stay inside.
<laughs> Yeah, yeah.
<laughs>
I went out and, and went down to the road and, and
สวยมากสวย มาก ทนไม่ไหวออกข้างนอก จะพาไปดูหลังบ้านของเขาสวยมากอ่ะ ตรงนี้โอ้ดูเขาจัดบ้านได้สวยจังเลย แล้วก็มีเป็ดด้วย น่ารักจังเลย วิวแถวนี้สวย อากาศตอนนี้ร้อยสิบสององศาค่ะ ร้อนมากๆนะร้อยสิบสององศาฟาเรนไฮต์สวยมากเลย ดูวิวสิ ไม่ต้องไปไหนแล้ว ไม่ต้องไปพักผ่อนที่ไหน ไม่ต้องไปเวเคชั่นแล้ว อยู่มันที่เนี่ยแหละ อืม อันนี้เป็นที่อยู่ของผู้สูงอายุนะคะ อายุห้าสิบห้าขึ้นไป บ้านป้าก็อยู่ในบริเวณนี้ แต่ว่าของเราไม่ได้สวยถึงขนาดนี้หรอกนะ แต่ก็โชคดีดีใจที่เรามีบ้านของเราอยู่จ้า ดูแล้วก็ดูอีกมันสวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวจะไปแอบดูยายว่า ตัดผมออกมาเป็นยังไงละ ดูเขาจัดสิ มีกบ <laughs> มีกิ้งก่า เข้าใจ เข้าใจชัดมากเลย สวยมากๆ โอเค เข้าไปดูยายกันค่ะ
Wow.
ว้าว look at that.
Take a picture of the girl.
Hi beautiful.
Wow.
ตัดเสร็จเอาออกมากว่าจะขึ้นรถได้ นานมากเลยเพราะว่ายายไม่รู้จักจะขยับตัวอะไรยังไงเนาะเราก็ต้องคอยจัดท่าให้ทุกอย่างเลย โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย